Boeing 777 ถือเป็นหนึ่งในเครื่องบินโดยสารลำตัวกว้างที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในประวัติศาสตร์การบินพาณิชย์ ด้วยการออกแบบที่เน้นประสิทธิภาพ ความปลอดภัยและความสะดวกสบายเครื่องบินรุ่นนี้ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อตอบโจทย์การเดินทางระยะไกลเป็นหลัก และสามารถรองรับผู้โดยสารจำนวนมากได้อย่างมีประสิทธิภาพ Boeing 777 เริ่มให้บริการเชิงพาณิชย์ตั้งแต่ช่วงกลางทศวรรษ 1990 และยังคงมีบทบาทสำคัญในฝูงบินของสายการบินชั้นนำทั่วโลกจนถึงปัจจุบัน จุดเด่นสำคัญของ Boeing 777 คือการเป็นเครื่องบินลำตัวกว้างแบบ 2 เครื่องยนต์ที่มีขนาดใหญ่ แต่สามารถทำการบินระยะไกลข้ามทวีปหรือข้ามมหาสมุทรได้อย่างมั่นใจ เทคโนโลยี ETOPS ที่รองรับการบินไกลจากสนามบินสำรองเป็นเวลานาน ทำให้สายการบินสามารถวางแผนเส้นทางบินได้ยืดหยุ่นมากขึ้น และช่วยลดต้นทุนการดำเนินงานเมื่อเทียบกับเครื่องบินที่ใช้ 4 เครื่องยนต์ในอดีต ในด้านโครงสร้าง Boeing 777 ใช้วัสดุผสมและอลูมิเนียมอลลอยคุณภาพสูง ช่วยลดน้ำหนักตัวเครื่องแต่ยังคงความแข็งแรงสูง ปีกของเครื่องบินถูกออกแบบให้มีประสิทธิภาพด้านอากาศพลศาสตร์ยอดเยี่ยม พร้อมปลายปีกที่ช่วยลดแรงต้านอากาศ ส่งผลให้ประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้นเมื่อทำการบินระยะไกล นอกจากนี้ระบบล้อและช่วงล่างยังถูกออกแบบให้รองรับน้ำหนักตัวเครื่องขนาดใหญ่ได้อย่างมั่นคงในทุกสภาพสนามบิน ห้องนักบินของ Boeing 777 ถือเป็นหนึ่งในห้องนักบินที่ทันสมัยและเป็นมิตรกับนักบิน ระบบควบคุมการบินใช้เทคโนโลยี Fly by Wire ซึ่งช่วยเพิ่มความแม่นยำและความปลอดภัยในการควบคุมเครื่อง ระบบแสดงผลแบบดิจิทัลขนาดใหญ่ช่วยให้นักบินสามารถติดตามข้อมูลการบินได้อย่างชัดเจน ลดภาระงานและเพิ่มประสิทธิภาพในการตัดสินใจในทุกช่วงของการบิน ภายในห้องโดยสาร Boeing 777 ได้รับการออกแบบให้เน้นความสะดวกสบายของผู้โดยสารเป็นหลัก เพดานสูงและห้องโดยสารกว้างให้ความรู้สึกโปร่งโล่ง เบาะนั่งสามารถจัดวางได้หลากหลายรูปแบบตามความต้องการของแต่ละสายการบิน ระบบควบคุมอุณหภูมิและความดันอากาศถูกปรับให้เหมาะสมกับการเดินทางไกล ช่วยลดความเมื่อยล้าและเพิ่มความสบายตลอดการเดินทาง Boeing 777 มีหลายรุ่นย่อยที่ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อตอบโจทย์ตลาดที่แตกต่างกัน ตั้งแต่รุ่นระยะกลางไปจนถึงรุ่นระยะไกลพิเศษ แต่ละรุ่นมีการปรับปรุงด้านน้ำหนัก ระยะบินและความจุผู้โดยสารอย่างเหมาะสม เครื่องยนต์ที่ใช้กับ Boeing 777 ถือเป็นเครื่องยนต์ไอพ่นที่ทรงพลังที่สุดในโลกสำหรับเครื่องบินพาณิชย์ ช่วยให้เครื่องบินสามารถขึ้นบินได้อย่างราบรื่นแม้บรรทุกผู้โดยสารและเชื้อเพลิงเต็มพิกัด ในด้านความปลอดภัย Boeing 777 ผ่านการทดสอบอย่างเข้มงวดตามมาตรฐานสากล ระบบสำรองต่างๆ ถูกออกแบบให้ทำงานซ้ำซ้อนเพื่อรองรับสถานการณ์ฉุกเฉิน ระบบตรวจสอบสภาพเครื่องบินแบบเรียลไทม์ช่วยให้ทีมวิศวกรสามารถติดตามและวิเคราะห์ข้อมูลได้อย่างต่อเนื่อง ลดความเสี่ยงจากปัญหาทางเทคนิคและเพิ่มความน่าเชื่อถือในการให้บริการ ตลอดระยะเวลาหลายทศวรรษที่ผ่านมา Boeing 777 ได้รับความนิยมจากสายการบินทั้งในเอเชีย ยุโรปตะวันออกกลางและอเมริกาเหนือเนื่องจากความสมดุลระหว่างต้นทุนการดำเนินงานและรายได้จากจำนวนผู้โดยสาร เครื่องบินรุ่นนี้มักถูกนำไปใช้ในเส้นทางหลักที่มีความต้องการสูง และยังเป็นตัวเลือกสำคัญสำหรับเที่ยวบินระยะไกลที่ต้องการความเชื่อถือได้สูง การพัฒนาและปรับปรุง Boeing 777 อย่างต่อเนื่องสะท้อนให้เห็นถึงแนวคิดการออกแบบที่มองไปข้างหน้า Boeing ได้ผสานเทคโนโลยีใหม่ๆเข้าไปเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพด้านเชื้อเพลิง ลดการปล่อยไอเสียและลดเสียงรบกวนเครื่องบินรุ่นนี้จึงสอดคล้องกับแนวโน้มอุตสาหกรรมการบินที่มุ่งสู่ความยั่งยืนมากขึ้น ในภาพรวม Boeing 777 ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินโดยสารขนาดใหญ่เท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางวิศวกรรมการบิน ความน่าเชื่อถือและความสะดวกสบายสำหรับผู้โดยสารทั่วโลก ด้วยสมรรถนะที่พิสูจน์แล้วในระยะยาว เครื่องบินรุ่นนี้ยังคงมีบทบาทสำคัญในอุตสาหกรรมการบิน และคาดว่าจะยังคงให้บริการในเส้นทางสำคัญต่างๆ ต่อไปอีกหลายปีข้างหน้า